สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ทีมงานช่างเล็กซ่อมได้นะครับผมกำลังจะมากบดินนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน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 
ก็ตามนั้นแหละครับ ตามที่ช่างมหาพูดแล้วครับ ไป ไปดูกันครับก็ ขอสวัสดีก่อนนะครับ พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ เราจะมากบดินกันครับ ที่ต่อเรา ก็เสร็จหมดแล้วครับเรา จะเอากองดินนี้ลงรูครับ นี่ครับ จะเอาลงรูนะครับ
ตั้นกินวันเกิด
นี่รูครับ
เมียมึงลืมหมดแล้ววะ
จะเอาลงรูนี้ให้เต็ม มันจะหมดหรือเปล่าครับไม่รู้มันต้องเหลือเยอะ เพราะเราจะ ไม่เอาไม่เอาลงหมดสักทีเดียวเราจะทำปูนด้วย นี่ครับต่อไปเป็นการกบดินครับขนดินลงหลุม เอาเอาละเอียดละเอียดลงไปก่อนนะไอ้ก้อนใหญ่ๆลงไปนะ เดี๋ยวป๋าไม่พอใจ เมื่อวานนี่ดูอะไรนะเขาบอกหาจอบอ่ะ
ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ งานไม่ต้องไปรีบนะครับทำไปเรื่อยๆครับ
จอบยางในมือเขาอ่ะเมื่อวาน
อยากอยาก เราโหเรากลับมาแล้วก็ลืมเต็มอย่างลืม
พอไปถึงบ้านนี่เป็นเมืองสวรรค์เลยเข้าไปอันดามันเลยครับ
ไม่ แต่ตอนเที่ยงแล้วกัน นี่ผมแทงอนามันวันละห้าสิบไม่ถูกสักวันเลย
มันต้องเข้าไปเข้าไปมันกู ทุกวันดูวันละยี่สิบวันละสามใบ
พี่รู้ไปจะสามร้อยเนี่ยผมเลี้ยงมาอยู่สามสี่วันแล้วเนี่ยแทงบอลสดห้าสิบบาทต่อคู่ ผมเลี้ยงแบบนี้แทงเล่นวันละห้าสิบ
เขากล้องนะพูดขนาดนั้นจะพูดเขากล้อง
ไปผมไม่ได้การพนัน
ตอนนี้คุณอยู่ท่ามกลางแดดร้อนนะครับ แล้วก็จะมีฝนนิดๆมาตามมานะครับ ตอนนี้กำลังมืดมาอยู่
ต้องต่อปะ เสียงเสียงที่ก็ อายุให้เกียรติรอจบ
ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง เอาดินลงหลุมนะครับ
อย่าเครียดครับ
ลงรู
คนไทยฮะ ทำงานต้องผ่อนคลายครับ
สู้ๆครับพี่น้องทุกคน ทุกท่านนะครับดูงานครับนี่คืองานของพวกเราวันนี้ครับ
บอลเขี่ยให้มันเป็นลุยๆแบบเด็กเนี่ยเอาตรงเนี้ย
ตอนนี้เราก็เอาลงไป
เขี่ย โกยมาให้กูเนี่ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โกยมาให้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับพี่น้อง
เออนี่นะนี่นะ เอาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ตรงนี้
นี่คืองานช่างเล็กนะครับไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาเราเอาหมด ขอให้ได้ตังค์ครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง ดีวันนี้ เมื่อเช้านี้ฝนตกหน่อยนึงครับตอนนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ครับบรรยากาศ เห็นพระอาทิตย์ด้วย แล้วนี่ของเก่าที่เรารื้อออกนะครับ ท่อมันทรุดแล้วมันแตกครับนี่ครับของเก่า แล้วก็เปลี่ยนท่อใหม่ไปแล้วครับตอนนี้ ทางทีมงานแล้วก็กำลังจะกลบดินลงไปครับ นี่ครับ นำทีมงานโดยช่างพี่มหาครับ ตอนนี้ก็ คืบหน้าเข้าไปแล้วครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ใกล้จะเต็มรูแล้ว มันเป็นขี้เลนครับมันเลยตักยากหน่อยเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตก
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยเลยครับการขุดดิน
ไม่เนี่ยแล้วอะไรหอบหอบมึงหอบมาทำไมไม่วางไว้อ่ะ อย่าหอบเดี๋ย
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยน้อยครับ
นี่ครับเราถมไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตัวนี้ก็ก็คืบหน้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง วันนี้เหนื่อยหน่อยครับเจองานขุดดินครับ ไม่ใช่ขุดดินครับกบดินครับ เหนื่อยหน่อยแต่เราก็จะ สู้ครับจะเอาครับ เราไม่ถอยครับ ใครที่กำลังท้อนะครับดูงานพวกเราเอาไว้ เราทำทุกอย่างจริงๆ ขอให้มีคนจ้างครับ ทุกอย่างจริงๆที่เราทำได้นะครับไอ้ที่เราทำไม่ได้เราก็ไม่เอา ขี้เรียนครับ มีแต่ขี้เรียนเลย ตอนนี้ก็เข้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ พี่น้อง อยากบอกว่าตอนนี้เหนื่อยมาก ใกล้เต็มรูแล้วครับ เฮ้ย ช่างเล็กทีมงานช่างเล็ก ทำทุกอย่างจริงๆนะครับ วงเล็บเฉพาะสิ่งที่ทำได้ครับ อันไหนเหนือ ความสามารถแล้วเราก็ไม่รับครับ ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเป็นภาษาอีสานนะครับ เป็นสองภาษาครับระบบสองภาษา ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ ที่เขาไปเบิ่ง และ มาชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ไว้ครับ ให้กำลังใจครับ ทีมงานช่างเล็กซ่อมได้นะครับเด้อ เห็นแค่คอมเมนต์มาดีใจหลายๆครับพี่น้อง ทุกคนเลยครับ บ่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งครับ ขอบคุณมากๆครับพี่น้องทุกคนครับ
ขอขอบคุณขอบพระคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ครับผมขอตัวไปทำงานก่อน วันนี้ก็ไอปิดคลิปโดยช่างเล็กนะครับ
ยัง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 อีกยาว ใกล้แล้วครับใกล้จะจบงานแล้วรออีก สักหน่อยครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด subscribe ครับกดกระดิ่งครับ กดไลค์ด้วยครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของทีมงานช่างเล็กครับ และจะได้มีผลงานดีๆออกมาให้พี่น้องได้ชม ในภาคหน้าต่อๆไป ครับผม ขอติดตามชมนะครับ อย่าให้มันแตกนะ ตอนนี้เราก็ยัดลงข้างล่างครับ ยัดลงเยอะๆ เพื่อจะไม่ให้ข้างล่างไปเป็นโพรงครับ ครับ กองดินนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วครับ เราเอาน้ำมาละลายให้มัน เป็นของเหลวครับมันจะได้ลงไป ข้างล่างได้ง่ายๆครับ ตอนนี้ดินที่กองอยู่แล้วก็เอาลงลงหมดแล้วครับตอนนี้ เหลือแต่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขอ กบรูเสร็จแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของขอบคุณหลายครับ เข้ามารับชมคลิปของพวกเราจนจบจากทีมงานช่างเล็ก ขอบคุณจากใจจริงครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนด้วยเพื่ออาจคุณจะ เมื่อมีคลิปต่อไปพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้ดูครับ จะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ